แล้วนะคะ
จังหวะไปเรื่อยๆ
ใช่
ตอนนี้นะแม่ออกไปดูได้นะคะสอนสุพรรณน่าจะชัด
นะครับ เมื่อกี้แดนเซอร์โอ้โหนะ ยอดเต้นอย่างนี้
นะ
ทำได้ไหมพี่อ่ะ
จะทดสอบสมรรถภาพข้อเข่าไว้เลย
อยากจะเช็คดู
เอายังไงก็ได้
เตี้ยลงสารวันเตี้ยลง เตี้ยลงสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงหน่อยสารวันเอ้ย สารวันลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
ลุกไม่ได้ ลุกไม่ได้
ลุกขึ้น
สอนระวันช่วยหน่อย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยสารวัน
ไม่ขึ้นแล้ว
สอนสุพรรณโชว์นะคะสอนสุพรรณโชว์นะแม่
ไม่ขึ้นแล้วเมื่อกี้นึกว่าเสียงน็อตหลุดที่ไหนได้สบ้าหลุด
หนูแชร์ไปหน้าเฟซบุ๊กหนูแล้ว
อ๋อบ้านหลุด
ลูกสบ้าหลุดไปแล้วเมื่อกี้
นะแม่ไปดูเอานะ
ดูสิมาก็มาว่ากัน
แต่เขาหล่อขึ้นนะ
น้องชาย ฮะ
เขาหล่อขึ้นนะ
เอ้า
ดูมีลาขึ้นมากเลยตรงอะไร
อะไรนะ
ดูมีราศีมากเลย
อ๋อมีราศี
ครับ
ก็น้องรอขนาดนี้ พี่จะอยู่เฉยๆได้ยังไงเอ้าไรอันรอไหม
ขอบพระคุณมากครับโอ้โห
พี่น้องทุกท่านครับ
จ้า
อาจารย์บังมือคีย์บอร์ดรอไหมครับ ผมอยู่เนี่ย
เขาบอกหล่อไม่พอหล่อด้วยอ่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับป่าไม้2,000นะขอบคุณมากขอบคุณมากครับโอ้โห
ขอบคุณครับ
แม่ค่ะกุหลาบแล้วก็ผีเสื้อแล้วก็
ขอบคุณครับพี่ใหญ่มีคนสองมือเรียกนี่จ้า
ใดๆที่ฝากมานะคะหนูให้ข้างหน้าไปหมดแล้วนะ
นี่ เขาฝากมาให้นี่
สารวันรับตัง
ของแม่นิตยานะคะของ
อ้าว รับตังรับตังสารวันรับตังหน่อยสารวันเอ้
แม่แววนะคะ
ย ขอบคุณครับครับโอ้โหเรื่องรับตังค์นี่ก็ขอให้บอก นะฮะย่อลึกแค่ไหนก็รับได้ครับ อีกนะขอสองใจ เป็นอะไรกับสองใจเนี่ยคุณแม่เนี่ย ไปดูประกวดตอนนั้น แล้วก็เลยชอบสองใจ หนูสองใจแล้วแม่กี่ใจอ่ะ แม่ใจเดียวอ้าว มาปักปรำกันอย่างนี้ ขอบคุณครับอันนี้ดีกว่า
แม่บ่นอะไรไม่รู้กุ้งยิงกุ้งยิง
เดี๋ยว เขาบ่นกุ้งกิ้งผมจะเอาเพลงสองใจอะไรกันก็ไม่รู้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ จ้าจ้าจ้าใส่แหวนก่อนใส่แหวนก่อนนะ โอเคคุณแม่จ้า จ้าจ้า เดี๋ยวเราไปกันต่อจ้า ขอบคุณครับ
ไม่ได้เพลงนี้ฉันทนาที่รักครับผมมา
ขอบคุณครับ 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 เดี๋ยวพ่อ ปิดไฟใส่กลอนจะเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบหน้า อ่านเขียนจดหมายแล้วรีบทิ้งเราออกมา ชื่อฉันธนาที่เคยสบตากันเป็นประจำ มือไม้ดีขอโทษทีเพราะความรู้ หากคำพูดได้ไม่ถูกหัวใจหรือไม่ชื่นชมขอจงยกโทษถ้อยคำที่ผมเรียกรักบอกรักคุณมา หากผิดพลาดไป อภัยเถิดฉันนา ผมคนบ้านป่าถ้อยวาจาไม่หวานกินใจ หากลายเส้นผมก็เป็นปีใหม่ หากคุณเกลียดชังมาอ่านด้านหลังและโยนทิ้งได้หรือเอา ไปฉีกเอาไปอย่าเก็บเอาไว้มันบาดตา หากคุณการุณและก็ส่งรูปคุณให้ดูแต่หน้า ช่วยเซ็นรูปไป ว่ามอบด้วยใจสาวโรง ผมจะเอาไว้บูชา มอบความศรัทธารักจนวายปรา จะปักหัวใจ หัวใจรักคุณนาน รักสาวโรงงานสาวโรงงานชื่อฉันนา
ได้แล้ว มันโดนดูดทิ้งไปหมดแล้วไปโดนต้องสอนต้องถ่ายหมดแล้ว
ภาพถ่ายลายเส้น ผมส่งให้เป็นของขวัญปีใหม่ หากเรียชาด้านหลังแล้วโยนทิ้งได้ หรือเอาไปฉีกเอาไปอย่าเก็บเอาไว้ให้มันบาดตา หากคุณการุณและก็ส่งรูปคุณให้ดูแทนหน้า ช่วยเซ็นรูปไป ว่ามอบด้วยใจสาวรู้ของมา ผมจะเอาไว้บูชา มอบความศรัทธารัก ไว้ปราณ จะปักหัวใจหัวใจรักคุณนาน รักสาวโรงงานสาวโรงงานชื่อ ศาสนา
ไม่ได้อ่ะ ดูไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ ไปทำอะไรดีกว่า
เสียงดังๆจ้า เป็นฉันทนาที่